สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวปอห้วยยางเด้อพี่น้อง สบายดีเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็สบายดีสวัสดีเบิดทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ มื้อนี้ก็จ้าง จ้างคนไปโลกาแหละพี่น้องก็บ่ฮู้ว่า เอ่อมีไผแหน่เนาะมาลก ก็ยังบ่ฮู้เลยว่ามีไผแหน่มาลกกา แต่ว่าเฮาอาจสิออกไปซื้อของกินเนาะกับ โอ้คือสิบ่มีเพียงดอกนอกจากป่าอะไรพี่น้อง ก็สิออกไปซื้อของกินมาให้สุเพิ่นเนาะอยู่ตลาดหลักสามสิบห้าแล้วก็สิไปกับ สาวลงคนงามคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็ถ่านางขึ้นมาอยู่พี่น้อง ก็จะไปซื้อรถถีบหรือว่ารถจักรยานอะไรเนาะให้น้องเปา ตามที่ <laughs> เพิ่นได้เต้นมาเลยเนาะเพิ่นก็ได้เต้นให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมมาเลยเนาะ ได้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดเบิดทุกอย่างเลยเนาะหลายคนก็เอ้ยช่วยให้น้องแต่ได้ตอนน้องอย่างซั่นจังซี่แต่มื้อนี้ก็ก็เลยสิไปซื้อเนาะแต่ว่าบ่ได้บอกแล้วเพิ่นก็บ่ได้ฮู้ดอกพี่น้องก็ก็สิไปซื้อตลาดหลักสามสิบห้าแหละก็สิไปเบิ่งก็สิไปเบิ่งราคาเนาะว่า เท่าใดเท่าใด แต่ เห็นแบบคือรถน้องแพนเพิ่นชื่อมาก็ราคา สองพัน บ่หรือ สองพัน ปลายเลยเนาะก็ คือสิอย่างดีอยู่ ในตลาดหลักสามสิบห้ามีแต่ของเวียดพี่น้องซึ่งเฮาก็บ่ได้ไปซื้อไกลเนาะเพราะว่าบ่มีรถ บ่มีรถใหญ่ไป เฮาก็สิออกไปซื้ออันอยู่ตลาดหลักสามสิบห้าแหละพี่น้องก็มีตลาดเวียดคือสิมีตลาดเวียดแหละของเวียดแหละพี่น้องเนาะ ก็สร้าง ก็สิไปซื้อตามที่สัญญากับเพิ่นไว้เนาะว่าสิซื้อรถถีบให้เพิ่นในเมื่อเฮาก็ใช้งานเพิ่นสารพัด <laughs> ใช้งานเพิ่นสารพัดแหล้วเนาะก็เลยสิไปซื้อให้เพิ่นมานี่ตามสัญญาเนาะ ซื้อมาก็สิมาเซอร์ไพรส์พี่น้องสิมาเสื่องไว้อยู่ในเฮือนสะก่อน เสื่องไว้อยู่ในเฮือนสะก่อนบ่อะไรต่างบอก แล้วก็สิตัวไอ้เพิ่นเข้ามาเอาอันนั้นอันนี้หั่นแหละเนาะ และพี่น้องถ้าไปเบิ่งไปชมกันเนาะเวลาเขารถถีบเฮาสิเท่าใดหั้นนะ ราคารถถีบเฮาสิเท่าใดเนาะ ก็ยังบ่ฮู้ปานใดก็ผู้แหละตลาดหลักสามผู้แหละพี่น้องไปกับซาลงคือเก่าไปกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดห้านรถเพิ่นได้น้องก็ถามราคาแหละพี่น้อง ถามราคาเพิ่นเนาะส่วนคันนี้ค่ะประมาณ พันเจ็ด พันเจ็ดเนาะอันนี้พันเก้า โอเคอยู่ติ บ่
อยู่เอาบ่มีเงินเอาจำนี้แล้ว หรือว่าอยากได้
<laughs> ราคาเท่าไหร่ซะแบบสิหนนะ
แบบไหนแพงสองพันปลาย
สองพันปลาย
โอเคอยู่ได้
คักอยู่ได้
ไปปั่นออกกำลังกายนะ ตีนแบบแล้วบ่โอเคแล้ว
<laughs> ต้นนี้นี่งามอยู่พอดีไปตาแผง เนาะ ว่าบ่ลง เบิ่งซอยตี้ ระหว่างสีนี่กับสีนี่
ที่นี่ก็งามผู้ชาย
เนาะ
หักคือน้อย
มันหน่อยอยากได้สีนี่แล้วมันหาบ่มีมีสีเดียว อยากได้สีนี่
กดซีให้ใหม่เด้อ
หรือสิหรือว่าสิเอาคันนี่เหรอ
จะได้อัน ตกขับหัวตัวเด้อ
มาลง
นี่แล้วนางปานกันใหญ่เลยคุณเธอเขาขึ้นนำกันเด้อ
ใหญ่ก็นั่งน้ำกัน
บ่เป่าก็บ่
ตัดสินใจเนาะพี่น้องเอาคันนี่ สีอยากได้มันบ่มี พันเก้า
พอชิสูบให้
ผู้สาวก็เพราะผู้สาวที่จูดผู้บ่าวก็ได้
ตอนนี้
อันนี้พอดีไปตาแพงคันนี่ค่ะตักออก
มันคืออย่างไร
หืเอาของเด็กน้อยขี่เล่นนะเด้ เอานะแม่ไปขี่ลิ้น <laughs> สิซื้อให้คะแนนสิขี่
กันขี่กับเราอยากเอามืออยู่
<laughs> จูดอีกแล้วเห็นคนหล่อมาได้เนาะสาวลงนี่
หยอกหยอกใช่ไหม
คันใดอีหลีก็เอามันบ่ พ่อค้าขายหล่อกันนั่นนี่แหละเนาะ
มื้ออื่นเขาก็สิมาซื้อก็ ว่ากัน แก่แล้วเมื่อส่ง
ซื้อแล้วก็เมื่อส่งแล้ววะ
ใกล้ๆมาช่วงหายได้อยู่ต่อ
หันนะ ห้วยยาง
มึงขับเมื่อเด้อ
แล้วแล้วชิเมื่อส่งอยู่ ตอนนี้จะลงจูดผู้บ่าวให้ว่ามาส่ง
พูดแล้วออกคนผู้บ่าวแล้วหรือว่าจะมาส่งเรือนก็ได้
แท้บ่บ่ใจอย่าเว้าได้
ตอนนี้ผู้บ่าวคนกัน นำไปส่งแล้วเนาะ
ทดลองมึงดูฮะ
บ่ ว่านั่ง เจ้าผู้บ่าวแล้วขึ้นไหนเบิ่งกันที่นั่ง
ทดลองดู ทดลองดู
เอากันไหมจับ
ผู้บ่าวการขับคอยกันนั่งตั้ง
อะไร ลาจี กอดแอลเนาะ
ว่าทำอะไรก็ได้
ขี่มึงดู
เอากันไหม
ลง
เจ้าก็เป็นผู้ที่เขาก็เป็นผู้ซ้อนทางล่างผู้บ่าว
ไปไป ลองมึงดูหาเฮ้ย
โอ้ยเสียโทษอันนี้
เดี๋ยวนอนทางเด้อเป็นห่วง
เอ
ว่าเป็นห่วงกับเมื่อส่งคอยก็ผู้บ่าว
อ ลองมึงด้วย
นั่นนั่นก็ควยเลย มามาหันบอก
เป็นอะไร
ก็ขยานเรือแล้วมาขับบ่ได้เป็น
<laughs>
มันก็สูงแต่เนาะ
สูงอะไร
พาจนบ่ถึงดิ
ขาจนบ่ถึง <laughs> ป่ะป่ะเมื่อเมื่อ ตอนนี้เขาก็ซื้อแล้วก็ขี่มาฮอดเฮือนไปเทียมห้อยแล้วพี่น้องป้าดเหมือนเกือบตายเนาะ กาสิเอามาเสื่องไว้อยู่เฮือนใหญ่ก่อนพี่น้องมาเลยกะ สิเซอร์ไพรส์เพิ่นหนนะเนาะ ที่แรกเขาก็คิดว่ามันสิแพงเลยพี่น้องเห็นเห็นเขาซื้อมันจะสองพันปลายสองพันปลายอันนี้มันของจีนเนาะของข่อย ของจีน ของจีนเนาะ พันเก้าพี่น้อง ของจีนนะเบิ่งกับบ่คักปานใดเพราะว่า เขาก็ไปซื้อไกลบ่ได้นะ ขนาดขี่แต่รักษามานี่ก็ยังเมื่อยพอตายเลยพี่น้อง ป้าฮ้อนขนาด เผื่อมาเทือนเนาะข้อยก็สิเอาไป เสื่องไว้อยู่ในแหละ เสื่องไว้เนาะ มาแล้วก็สิเซอร์ไพรส์เพิ่น <laughs> ถ้าเบิ่งตอนต่อไปพี่น้อง ออกหน้าต่อพี่น้องเนาะหลังจากที่ เอารถไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิออกหน้าไปลกกะต่อ จนแดดเนาะจนเสร็จสวยพวกขี่รถถีบออกมาฮอดพี่น้อง หรือว่ารถจักรยานนั่นเอง เจ็บเปิดบีแข็งค่อย พุ่นแหละ บันแหละ ลก กาแล้วจังสิใส่เพิ่นใส่อันนั้นอันนี้ให้เพิ่นย่างเข้ามาเอาในเฮือนแหละเนาะ ว่าเพิ่นสิเป็นจังได้ ตอนนี้ก็คงสิลกกายโนนพุ่นแหละมื้อนี้แดดๆพี่น้อง จ้างเพิ่นเนาะสองมัด เอ้ยสามมัดต่อสองพัน ก็ประมาณหกบาทเจ็ดบาทเลยพี่น้อง เนาะ เออ ก็มี หลายคนอยู่นะพูนอยู่ทางโนนพุ่นเนาะ ทาเบิ่งตอนนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นก็ขึ้นจากโลกกาเลยพี่น้องให้เพิ่นมาเอากระซามเออกระซามนั่นแหละ
สบายดี
นี่ถ้วยนี่เก็บเอา ถ้วยจานเก็บเอาเลยเออ เอาอีกถ้วย
เอาบอลไปไหน
บอเอาแต่ถ้วยแหละ พอแล้วจานพอแล้ว จานพอแล้ว ถ้วยเบิดแล้ว
ยัง
เอาอีกสองสามใบ เออ ไป เออป้าไปหันแหละ ลืม ลืมขนมในเฮือนใหญ่ฮะ
รู้ยัง
เข้าไปเอาอะ
รู้ยัง
เออขนขนมชื่อมาแต่รักสามแล้วในเฮือนใหญ่ฮะเข้าไปเอา กำลังแล่นไป โอ้ เห็นแล้วขนมมา เห็นยังซะ เห็นเลยเห็นรถถีบ เห็นรถถีบข้างไหนได้นะเมื่อกี้นี่ โอ้ ดีใจบ่
เจ๋
ดีใจก็เอาออกมาได้ไหมออกมาขี่บังดู
อืม โคตรเนี่ยแหม ที่ดิน
ขี่ดินแล้วหน่อยขี่มานำทาง
ไปขี่
ขี่มาเองนี่แหละใส่เพียงสมา
ตุนขี่ใส่
อ้าวขี่ออกมาหน้าเลย
เออ
เพิ่นดีใจพี่น้อง เอาจีกถุงยางออกดูหาในบ่องอันนี้มันนี่ บ่อันนี้นี่นี่นี่มันดังโกกโกกอันนี้ ผู้ไปจีกอยู่ห่มผู้
ขี่อะไร เหมือนขี่ไปเลย ขี่ไปเลย
เอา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  สูงโพดบ่จัก สูงแหง เพื่อเอื้อยน้ำได้สะถือเอาค่ะอันนะฮะ ใส่กระตาเด้
นี่
เออเก็บใส่กระตา แงงลง เออ
บ๊ายบาย
เออ ได้เลยดิ
บ๊ายบายไปเลย ดื้อ ดื้อ ดื้อดื้อ
ม่วนพี่น้องเอ้ย แต่รถถีบม่วน ห้องบอกพอแล้วพอได้รถถีบฮะ รถถีบไหม
กับเมีย บ้านก็ได้ลูกทีมเด้อ
มักอยู่บ่สีนี่
ขี่ได้เบิด
มัก ขี่ได้เบิดบุตีสี่
อ้าว ก็ได้ลูกทีม แล้วตัดก็ได้
กลางหมู่แล้วได้รถถีบได้รถถีบเลยนะ
เอามันคือไม่กี่ดิ เอาปอมขี่มาดิจ้ะ
ตัดออก เป็นจังไดเนาะความรู้สึก ฮะ เหรอ
ม่วน
ม่วนม่วนม่วนจังได้บ่แม่นเพลงกับม่วน
อ้าวม่วนได้ทุกที
เขาห้องว่าดีใจบ่แม่นม่วน
ก็ม่วน
ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วเพิ่นซื้อให้เนาะ
ขอบคุณเด้อที่ส่งเงินมาซื้อรถที
อืม
ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
อืม
ขอให้ รวยๆถือหวยรางวัลที่หนึ่ง
อืม <laughs> ยังต่อ <laughs> เบิดแล้วบ่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อสัน
ขอบคุณกับคนหลายๆเด้อ
เพิ่นก็ดีใจเนาะพี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็หน้าที่เพิ่นอยู่ทางไกลเลยเนาะที่ส่งเงินมาช่วยซื้อรถถีบเนาะก็ดีใจตอนนี้ก็ ซื้อมาให้น้องเปาเป็นทีมห้อยเลยเนาะ เอฟ ซี ก็หลายคนเม่นเข้ามาให้ตัดแน่ผมค่ะ
ตัดไม่ได้และดำนาแหละ
ตัดบ่ ตัดบ่ได้เลยลำนาเพิ่นนะ ช่วงนี้ดำนาเพิ่นบ่ตัดพี่น้องแล้วดำนาเพิ่นแหละเนาะ ก็ดีใจเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้รถถีบใหม่เลยค่ะ <laughs> ค่ะ ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเนาะอย่าเจ็บอย่าจนให้หั่งให้มีไปมื้อหน้า ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่ซื้อรถถีบให้ เพิ่นก็ดีใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามและรับชมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี